สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้หลอนไดอารี่ จะนำเสนอตำนานของประเทศเพื่อนบ้าน อย่างประเทศมาเลเซีย เป็นเรื่องราวของพระนางเลือดขาว ที่ได้สาปแช่งให้เกาะลังกาวีล่มสลาย จนกลายมาเป็นดินแดนต้องสาป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เมื่อครั้งสองร้อยปีก่อน ได้มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นชาวไทยเชื้อสายมุสลิม ที่อาศัยอยู่ที่ภูเก็ต ทั้งสองมีอาชีพค้าขายทางเรือ จนอยู่มาวันหนึ่ง ภรรยาของเขาก็ได้คลอดบุตรสาว นามว่ามัสสุรี ไม่นาน พ่อแม่ของเธอก็ตัดสินใจย้ายถิ่นฐาน เพื่อไปค้าขายที่เกาะปีนัง ในประเทศมาเลเซีย แต่ในระหว่างการเดินทาง เรือของพวกเขาได้เจอกับลมพายุ ทำให้เรือล่มจมลงสู่ก้นทะเล ครอบครัวของมัตสุรีรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ พวกเขาลอยไปติดอยู่ที่เกาะลังกาวี จึงตัดสินใจอาศัยกันอยู่ที่นี่ พ่อแม่ของมัตสุรี ได้สร้างกระท่อมเล็กๆอยู่ในกลางป่า ห่างไกลจากชาวบ้านในละแวกนั้น เมื่อวันเวลาผ่านไป มัตสุรีได้เติบโตขึ้น เธอเป็นหญิงสาวที่สวยงามที่สุดบนเกาะลังกาวี เธอเป็นคนมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ความงดงามของเธอ โด่งดังแพร่สะพัดไปถึงหูของวันดารุต โอรสของสุลต่าน ผู้ซึ่งปกครองเกาะลังกาวี พระองค์จึงปลอมตัวเป็นขอทาน มาขอข้าวขอน้ำอยู่ที่หน้าบ้านของนางมัตสุรี ซึ่งเธอก็ต้อนรับเป็นอย่างดี ทำให้วันดารุตชื่นชอบและประทับใจเป็นอย่างมาก พอนานวันเข้า ทั้งสองจึงเกิดความรักต่อกัน พิธีอภิเษกสมรส ถูกจัดขึ้นท่ามกลางความยินดีและความชื่นชมของบรรดาผู้คนบนเกาะลังกาวี พระนางมัตสุรีเป็นที่รักของทุกคน ยกเว้นพระมารดาของวันดารุต เนื่องจากนางเป็นลูกของชาวบ้านธรรมดา ไม่มีหัวนอนปลายเท้า พระมารดาจึงคอยกลั่นแกล้งและพยายามหาทางกำจัดนางอยู่เสมอเมื่อมีโอกาส เมื่อเวลาผ่านไป พระนางมัสสุรีได้ตั้งครรภ์ และคลอดเป็นบุตรชายชื่อว่าวันฮาเกม แต่หลังจากคลอดบุตรชายได้เพียงสามวัน วันดารุธก็ต้องไปออกรบทำศึกเพื่อปกป้องบ้านเมือง จึงสั่งให้องครักษ์คู่ใจมาช่วยรับใช้พระนางมัสสุรี ระหว่างที่ตนไม่อยู่ พระมารดา ที่เห็นว่าลูกชายออกไปทำศึก ด้วยความเกลียดชังพระนางมัสสุรี จึงได้โอกาสกลั่นแกล้งนาง โดยสั่งให้ทำงานหนัก พระนางมัสสุรีก็ยอมทำตามคำสั่ง โดยหวังจะเอาชนะใจแม่สามี แต่ทว่า องครักษ์ที่เห็นพระนางมัสสุรีทำงานหนัก จึงได้เข้าไปช่วยเหลือ ทำให้พระมารดาโกรธเป็นอย่างมาก นางจึงคิดที่จะกำจัดทั้งสองคน โดยการใส่ร้ายพระนางมัสสุรี ว่าคบชู้กับองครักษ์ ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติแก่ราชวงศ์ มีโทษถึงประหารชีวิต โดยองครักษ์ถูกสั่งประหารชีวิตโดยให้นอนในหลุม แล้วเอาก้อนหินปาใส่จนตาย ส่วนพระนางมัสสุรี ถูกนำตัวไปมัดไว้กับต้นไม้ใหญ่ และให้เพชฌฆาตใช้กริชแทงไปที่ร่างของนาง แต่ทว่า แทงเท่าไหร่ก็แทงไม่เข้า พระนางมัสสุรีจึงได้กล่าวว่า ต้องเป็นกริชประจำตระกูลของนางเท่านั้นจึงจะฆ่านางได้ พระมารดาจึงสั่งให้เพชฌฆาตไปเอากริชประจำตระกูลของนางมา และสั่งให้ลงมือประหาร พระนางมัสสุรี จึงได้กล่าวเสียงดังว่า ฟ้าดินเป็นพยาน ข้านี้ถูกใส่ร้าย ข้าไม่เคยคบชู้สู่ชายแต่อย่างใด หากว่าข้าไม่ผิด ขอให้โลหิตของข้าเป็นสีขาว และอย่าให้โลหิตของข้าหลั่งไหลลงพื้นดิน เมื่อสิ้นคำ เพชฌฆาตก็ลงมือปักกริชไปที่ร่างของพระนางในทันที เสียงร้องของพระนางมัสสุรี ดังก้องไปทั้งเกาะลังกาวี ทันใดนั้น เลือดสีขาวก็พวยพุ่งออกมา และไม่ตกลงสู่พื้นแม้แต่หยดเดียว วันฮาเกม ลูกชายวัยสามเดือนได้ส่งเสียงร้องออกมา ราวกับรับรู้ถึงความเจ็บปวดของผู้เป็นแม่ ก่อนที่พระนางมัสสุรีจะสิ้นใจ นางได้ขอกอดลูกและให้นมบุตรเป็นครั้งสุดท้าย แต่พระมารดาก็ไม่ยอม ด้วยความโกรธแค้น นางจึงกล่าวสาปแช่งก่อนสิ้นใจว่า หากข้าเป็นผู้บริสุทธิ์ มันผู้ใดที่อยู่ในเกาะลังกาวีแห่งนี้ จงประสบแต่ความทุกข์เข็ญ ยาวนานไปเจ็ดชั่วโคตร วันดารุธที่กลับมาจากสงคราม เมื่อมาถึงก็ต้องแปลกใจ กับสภาพเกาะลังกาวีที่ดูเหมือนเกาะร้าง เขากลับไปที่วังเพื่อหาภรรยาและลูก แต่กลับไม่พบ จึงไปที่บ้านพ่อตาแม่ยาย และเห็นแต่เพียงลูกชายจึงถามหาพระนางมัสสุรี จนได้รู้เรื่องราวทั้งหมด ว่านางได้ถูกแม่ของตนสั่งประหารชีวิต วันดารุธเสียใจเป็นอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจสละสิทธิ์ในราชบัลลังก์ แล้วพาลูกชายกับพ่อตาและแม่ยายกลับไปยังบ้านเกิดของนาง และไม่กลับมายังเกาะลังกาวีอีกเลย ส่วนพระมารดา เมื่อเสียชีวิต ศพของนางก็ไม่สามารถฝังบนเกาะลังกาวีได้เลย เพราะเมื่อฝังที่ใด ทรายก็จะดันร่างขึ้นมา จนต้องไปขอขมาที่สุสานของพระนางมัสสุรี จึงสามารถฝังร่างของพระมารดาได้ และเมื่อฝังลงไปแล้ว สีของชายหาดบริเวณนั้นก็จะกลายเป็นสีดำ และนับจากนั้น ผู้คนบนเกาะลังกาวีก็พบเจอแต่ความโชคร้ายยาวนานถึงสองร้อยปี ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ตำนานเกาะลังกาวี สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ